ช่วงนี้กลับมาเกาะติดสถานการณ์การเมืองครับ ประธานสภาคนที่ ยี่สิบหก กับบทบาทเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนที่ประเทศจะได้นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ก่อนจะลุ้นว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะก้าวสู่ยอดถือธงนำประเทศ ช็อตแรกที่ต้องลุ้นระทึกก่อนก็คือตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาว่าจะตกเป็นของพรรคใดในฝ่ายรัฐบาล ตามธรรมเนียมปฏิบัติพรรคอันดับหนึ่งต้องได้เก้าอี้นั้นไป พูดง่ายๆต้องเป็นของก้าวไกล เหมือนที่ปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้าว่าไว้ถูกต้องแล้ว แต่ในทางปฏิบัติไม่เสมอไปที่พรรคอันดับหนึ่งจะคว้าตำแหน่งดังกล่าวไปครอง ข้อตกลงร่วมกัน เอ็ม โอ ยู กับพรรคร่วมรัฐบาล หลายเรื่องพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลถอย ไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้ว โดยเฉพาะกับการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ไม่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู เพื่อให้พรรคร่วมรัฐบาลสบายใจ คลายกังวล แต่ก็เรียกว่าก้าวไกลสูญเสียความเป็นตัวตนไปแล้วหนึ่งข้อ ซึ่งไม่ทราบว่าสร้างความผิดหวังให้กับผู้สนับสนุนมากน้อยเพียงใด ในมุมมองของปิยบุตรระบุว่าเข้าใจดีว่าในรัฐบาลผสมที่ก้าวไกลขาดพรรคเพื่อไทยไม่ได้นั้น การเจรจาต่อรองเป็นเรื่องปกติ แต่เกิดคำถามว่าพรรคก้าวไกลจะต้องถอยจนถึงเมื่อไร ต้องยินยอมถึงขนาดไหน เพื่อให้ทุกพรรคพอใจและตั้งรัฐบาลได้และไปต่อได้ อย่างไรก็ตามปิยบุตรสรุปเอาไว้ว่าทีเด็ดทีขาดตำแหน่งประธานสภาและประธานรัฐสภาต้องเป็นของก้าวไกลเท่านั้น เพราะพรรคยอมเรื่องอื่นมามากแล้ว คำถามจึงอยู่ที่ว่าทำไมจะต้องทุบโต๊ะเอาเก้าอี้ประธานสภาให้ได้ ปิยบุตรยิงชัดแบบไม่อ้อมค้อมว่านอกจากนโยบายของพรรคก้าวไกลที่ใช้รณรงค์หาเสียงจนได้คะแนนมากกว่า สิบสี่ ล้านเสียง หลายเรื่องต้องผลักดันผ่านสภาต้องตราเป็นพระราชบัญญัติ จึงจำเป็นต้องมีสสของพรรคตนเองทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อคุมวาระและญัตติ โดยเฉพาะกรณีการนิรโทษกรรมในคดีความผิดเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองและการแก้ไขปอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ไม่ได้อยู่ในข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งสสของพรรคจะต้องใช้กลไกสภาขับเคลื่อนเอง หากไม่ได้ตำแหน่งประธานสภามาก็อาจประสบปัญหาอุปสรรคได้ แปลกันตามตัวอักษรประธานสภาสำคัญมากกับก้าวไกล เพราะจะได้เดินหน้าแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ เพราะอำนาจในการบรรจุเป็นระเบียบวาระการประชุมสภานั้นคือประธานสภาและแม้ได้เก้าอี้มาไว้ให้อุ่นใจแล้ว การแก้ไขเรื่องนี้ก็ยังหินอยู่ดี สืบเนื่องเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ราเมศ รัตนชเวง อดีตเลขานุการประธานสภาชวนหลีกภัย สมัยที่ผ่านมา แถลงถึงประเด็นดังกล่าวว่าความจริงพรรคก้าวไกล นำโดยพิธาพร้อมคณะร่วมลงชื่อขอแก้ไขโดยยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มาแล้วนอกจากนี้ราเมศยังลำดับเวลาว่าสภาชุดก่อนหลังจากก้าวไกลเสนอแล้วครั้งหนึ่งยังมีความพยายามเสนอเข้ามาอีกในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบพบว่าไม่ปรากฏข้อความประสงค์ชัดว่าเสนอฉบับใดจึงแจ้งไปยังนายพิธาอีกครั้ง ต่อมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาได้แจ้งให้นายพิธาทราบเพื่อให้แก้ไขข้อบกพร่องและวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน หกสี่ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งนายพิธาว่าร่างนี้อาจขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญแต่นายพิธาก็ยังยืนยันเสนอเข้ามาอีกจนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสี่ รองเลขาธิการสภาแจ้งไปยังนายพิธาว่ากรณีการกำหนดความผิดลักษณะที่ยอมความได้อาจไม่สอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ สิบเก้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ว่ามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่มีลักษณะที่ขัดหรือแย้งและไม่มีลักษณะที่เลือกปฏิบัติต่อประชาชนความหวังในการเมืองคือศิลปะของการทำสิ่งที่คนเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ตามที่เลขาธิการคณะก้าวหน้ากล่าวไว้หวังที่จะให้ประธานสภาที่จะมาจากพรรคก้าวไกลบรรจุระเบียบวาระยกเลิกมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพื่อให้เข้าสู่การพิจารณาของสสคงเป็นไปได้ยากมากและแม้ได้เข้าสู่ที่ประชุมจริงๆคงมีหวังใครสักคนฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างไรแน่นอนเพราะประเด็นนี้ประธานชวนเคยวินิจฉัยไว้แล้วอีกทั้งก็มีความเห็นจากฝ่ายกฎหมายของสภาที่สำคัญมีคำวินิจฉัยของศาลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วฉะนั้นคนที่จะขึ้นมาเป็นประธานสภาคนที่ ยี่สิบหก ต่อจากนี้คิดให้ดีเพราะเผือกร้อนกำลังรอท่านอยู่ถัดมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับปอกเปลือก เอ็ม โอ ยู หน้าฉากแนบแน่นหลังฉากรอยร้าวจัดตั้งรัฐบาล แม้จะเสร็จแต่ดูเหมือนจะยังไม่สิ้นโดยเฉพาะข้อสงสัยเกี่ยวกับเนื้อหาร่างบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ในการร่วมจัดตั้งรัฐบาล แปด พรรคการเมืองซึ่งนำโดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลฉากหน้าอาจฉาบไว้ด้วยความเป็นปึกแผ่นของบรรดาพรรคร่วมรัฐบาลที่เห็นสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันเพื่อจับมือเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยท่ามกลางความเห็นต่างที่ยังคงจุดร่วมเอาไว้ทว่าฉากหลังกลับมีข่าวปรากฏถึงการต่อรองโดยเฉพาะบางท่อนบางตอนของเนื้อหา เอ็ม โอ ยู ซึ่งมีการตัดและตกแต่งใหม่ จนทำให้ฤกษ์ยามของการแถลง เอ็ม โอ ยู จากที่นัดหมายกันไว้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีต้องถูกขยับออกไป สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งช้ากว่ากำหนดการเดิมไปถึง ยี่สิบ นาทีซึ่งการต่อรองที่ว่านั้นเกิดจาก สามถึงสี่ พรรคการเมืองที่มีเป้าประสงค์นำไปสู่ผลบางประการเพราะหากไม่แล้วการแถลงข่าววันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจะกลายเป็นโมฆะบนหน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทย กระแสข่าวการต่อรองนั้นดูจะใช่เรื่องจริงหลังแกนนำก้าวไกลอย่างสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจออกมายอมรับผ่านรายการคมชัดลึกทางเนชั่นทีวีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมถึงการต่อรองเนื้อหาบางส่วนนั้นจริงซึ่งสรุปใจความได้ว่า มีการเพิ่มเนื้อหาตามรัฐธรรมนูญซึ่งเกี่ยวข้องกับสถาบันหลักของชาติมีการตัดเนื้อหาข้อสองเรื่องคืนความยุติธรรมผู้ได้รับผลกระทบจากรัฐประหาร เพิ่มเรื่องสาธารณสุขและปรับถ้อยคำโดยเฉพาะกัญชาให้ชัดเจนมากขึ้น มีเวลาหารือน้อยเพียงหนึ่งชั่วโมงแล้วต้องทำให้เสร็จข้อตกลงต้องได้ฉันทามติหากไม่ต้องถอดหัวข้อนั้นออกเพื่อความสบายใจทุกฝ่ายกระนั้นเมื่อนำเนื้อหา เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับคือ สิบสาม ข้อซึ่งเป็นร่างเดิมและฉบับ ยี่สิบสาม ข้อที่ร่างขึ้นใหม่โดยเรื่องที่หายไปจากร่างเดิมอาทิคืนความยุติธรรมผู้ได้รับผลกระทบจากการรัฐประหารออกกฎหมายนิรโทษกรรมส่วนเนื้อหาที่ถูกเพิ่มเข้ามาในร่างใหม่อาทิยกระดับสาธารณสุขแก้ไขยาเสพติดเร่งด่วนโดยเฉพาะนำกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติด จะเห็นได้ว่าประเด็นหลักๆสำคัญที่พรรคก้าวไกลเคยหาเสียงไว้กลับไม่ถูกบรรจุอยู่ใน เอ็ม โอ ยู แม้แต่ข้อเดียวเช่นการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ปฏิรูปกองทัพขึ้นค่าแรงทันที สี่ร้อยห้าสิบ บาทยกเลิกกฎหมายพิเศษยุบกอรมนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และลดค่าไฟทันที ขณะเดียวกันจากเหตุการณ์เหล่านี้สอดรับกับเนชั่นทีวีได้วิเคราะห์ต่อปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเป้าหมายการชิงเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งทำหน้าที่ประธานรัฐสภามาไว้ในครอบครองเนื่องด้วยมีกระแสข่าวว่าพรรคเพื่อไทยขอจองเก้าอี้ประธานสภาเพราะพรรคก้าวไกลได้เก้าอี้นายกไปแล้วกลายเป็นคำถามตามว่าประธานสภาตำแหน่งนี้มีหน้าที่สำคัญไฉน หนึ่ง เป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ สอง มีหน้าที่นำชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้า สาม ตรวจสอบจะรับหรือไม่รับกฎหมายก่อนบรรจุเข้าสู่วาระการพิจารณาของสภาทว่าก่อนไปถึงช่วงเวลาที่ว่านี้จะเกิดขึ้นหลังกกต.รับรองสสครบ เก้าสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรัฐธรรมนูญให้เวลาไว้ถึง หกสิบ วัน แต่จะเร็วกว่านั้นได้ เมื่อกกต.รับรองสสครบ ก็จะมีการเปิดประชุมรัฐสภานัดแรก เป็นรัฐพิธีภายใน สิบห้า วัน จากนั้นจะมีการประชุมเพื่อเลือกประธานสภา ฉากนี้คงจะได้เห็นการต่อรองกันหนักหน่วง ระหว่างสองพรรคใหญ่ที่มีจำนวนสสใกล้เคียงเบียดกันมา และจะเริ่มทวีความคุกรุ่นขึ้นตามจังหวะก้าวทางการเมือง ทั้งหมดคือการเกาะติดสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ไทยโพสต์ ดอท เน็ต และ เนชั่นทีวี ดอท ทีวี ครับ